ข้าวหมูแดง
ข้าวหมูแดงข้าวหมูแดงข้าวหมูแดง
เบาๆไว้ พูดครั้งเดียวก็พอ
ข้าวหมูแดง
พูดเดียวๆคงพอพูดครั้งเดียวก็พอทุกคนพูดผิดนิดหน่อยลงคลิปอะไร ปลาทองโก้อะไรอ่ะ
ปลาทอง
ปลาลีโก้
เออปลา ปลาทองมั้ง
อะไรทุกคนช่วยดู ฮะ
หาปลาตั้งโก
ปลา
ปลา
ทองกู
ตั้งโก
ปลาทองโกปลาต้อง คอหมูย่างคอหมูย่าง
เออคอหมูย่าง
อย่าตอบซ้ำกันดิ
คอหมูย่าง
พูดครั้งเดียวก็พอดู ทุกคนดูไว้อุ้ย ทุกคนต่อไปช่วยดูด้วยนะ กล้วยบวชชี
เอ้ยรู้ได้ไงกล้วยบดชีเหรอ
ก็กล้วยบวชชีไง
กล้วยบดชี
เออ ผิดไหม
มีกอไก่ชีหนู
กล้วยบวชชี
อุ้ยเมื่อกี้ได้ยินเสียงกระโดด
ทุกคนช่วยดูด้วย ขา ขาหมู
อุ้ย
ขานม
ขาแก้ว ขาขา
ขาอะไรทุกคน
ขาหมูมั้ง
ไม่รู้อะ
เอา
ฮะขนมถ้วยมีเท้าด้วยเหรอ <laughs> มีขาด้วยเหรอทุกคน
เอนิมอล
ผัดขี้เมา ผัดขี้เมา
โอ้รู้ได้ไง
ผัดขี้เมา
ผัด ผัดแล้วก็ขี้เมาใช่ไหม
เออหรือเปล่าทุกคน เห็นไหม พัด ทุกคนทายถูก กุ้ง
กุ้ง
ต้มยำกุ้ง
กุ้งกุ้งแช่น้ำปลา
ต้มยำกุ้ง
กุ้งแช่น้ำปลา
กุ้งแช่น้ำปลาหรือเปล่า
กุ้งแช่น้ำปลา เย
โอ้ยอะไรวะ
้
ต่อไปตอนที่
ก็แช่แล้วก็น้ำปลาไง แล้วก็มีกุ้ง
ผลไม้แล้วก็อะไรอ่ะ ผัดบุ้งไฟแดง
คน เอาผัดผัดบุ้ง
ผัดบุ้งไฟแดงหรือเปล่าทุกคน
อ๋ออันเนี้ยคือผัด
พูดผิดหรือเปล่า
อ่ะ
เฮ้ย ทุกคน
รู้ได้ไงวะ
ก็ผัดบุ้งไฟแดงไง ก็มันมีไฟแดงด้วย คืออะไรอ่ะ สอสาราแล้วก็เป้า น้ำสาลาเป้าอุ้ยอย่าเจ้า
เป้าปลากระเป้าปลาปลากระเป้า
คืออะไรทุกคน เอ้ยอย่า
เอา
เอา
ตกเลย
เอาเฮ้ยอย่าเสียงดังอย่านอน นี่ทุกคนดูทุกคน อ้าว
ขามึงตายมึง
โฆษณา ขอหยุดคลิปก่อนนะทุกคน
ไปเลย
ซาลาเปาเสย หมูอะไรวะ
หมูสามชั้น
หมูทอดหมูสามชั้น
หมูสามชั้นหนูพูดถูกนะอาจจะถูก อาจจะผิดนะ
หมูสามชั้น
เย้ นี่หมูแล้วก็ชั้นเนี่ยเห็นไหม
ไม่เห็น
ก็อ่านอ่านจาก
ทุกคนช่วยดูด้วยไก่ ผัดไก่
เอาเหรอ
ผัด ผัดไก่
เออ
ผัดไก่ใต้น้ำหรือเปล่าผัด
ถูก ถูก
ยังไงก็ผัดไก่ไง
อาจจะ
ไอสัตว์แม่กูไอเซเร็วไม่ใช่แม่ผมนะครับทุกคน
เอา
ข้าว
ข้าวมัดข้าวต้มมัด
ข้าวต้มมัด
ข้าวอันนี้ข้าวแล้วก็ต้มมัด
มัดใครอ่ะ
ข้าวต้มมัด
บังมัดแน่เลย เห็นไหมถูก
อะไรหนูตอบ
ตามพี่ไข่ดาว
เฮ้ยไข่ดาวไงที่เรากินกันอยู่บ่อยๆอ่ะ
ไข่ ดาว
เอ้ยเพื่อนหนูชื่ออีดาวคุณจะด่าไหมอีดาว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 
นี่อ่ะ
ผัดกันตอบจบเลย
อะไรอ่ะ หมา หมาตาย
หมาป่า
เออหมาป่าแน่ เอ้า
ไป
ตอบผิด หูฉลาม
หูฉลามอ่ะ
เอาสวัสดี
ถูก ถูก
หูฉลาม แน่เลย
ถูกถูกถูกเลย
ใช่ไหมวะ โอ้ย เดี๋ยวหูฉลามทุกคน คลิปนี้ลงด้วยนะ ยูทูบ หมูทอด แค่หมูแล้วก็กระทะหมูทอดหรือเปล่า
ถูกเพราะโคตรง่ายเลย
ตอบสองพยางค์ทำไมมีสามพยางค์วะทุกคนดู
เอา
ฮะ
ตบเลย
โอ้ยควายเอ้ยหมูหำดำ น้ำพริกผัดใต้น้ำ หรือเปล่า
ผัดพริก
ผัดพริกแกง
เออผัดพริกแกง
หรือเปล่า เอ้าน้ำพริกเผา เอ้า ทุกคนงงอ่ะ โน อะไรอ่ะไม่รู้อ่ะ ดอกทอง ดอกทอง
อีดอก
ดอกทองหรือเปล่า
ฮอทดอก
เอ้า ฮอตจัดอ่ะทุกคนผมไม่รู้
นี่ ฮอทดอก
กันไม่มีใครตอบ
ได้ไงวะ
ส้ม เยลลี่ มาม่าพิซซ่า อะไรอ่ะ
เออทุกคนช่วยบอกหน่อยนะ
ไม่ช่วยหรอก
ยำวุ้นเส้น
เอา
ฮะ ยำวุ้น
นี่ไง ยำวุ้นเส้น
ไอละยำ
วุ้นแล้วก็เส้นกะยำ
ห้องครัว คืออะไร ทายอาหารจากภาพมันใช่อาหารเหรอเนี่ยอันเนี้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ซองจดหมายอ่ะ
ฟังฟังฟัง
ครัวซอง
เอา
ครัว
ครัว อันนี้ลูกครัวแล้วก็ซองเอ้ย <laughs>
นอนเดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ค่ะ
ข้าว หนู ไม้ข้าวผลไม้
ผลไม้
หรือเปล่า
ซุปหน่อไม้
เอ้า
ซุปเนี่ยนอ
ทำไมมันไม่มีหน่อไม้อ่ะ
เออทำไมเป็นรูป
มีแค่นอนหนูเนี่ย ข้าวขาหมู
เออถูกถูกเลยถูกอันนี้ถูก
ข้าวขาหมูใช่ไหม
ชัดเลยชัด
น่ะ
ใช่
น่ะ
ข้าวขาหมู
ขอดูขอดูขอดู
ถูก
ข้าว
เอ้ยทำไมข้าเจ้า
อุ้ยคือง่ายขนาดนี้ ต่อไป ต่อไป
ตาหมู
ต้มเลือดหมู
เอ้ยอันนี้ต้มแล้วก็เลือดแล้วก็หมู
ถ้าไม่มีหมูเยอะจังวะ หมูกระทะก็มาแล้ว ใช่ไหม
<laughs> ใช่
ต้มเลือดหมู
ใช่
เอ้าน้องยังไม่นอนเนี่ยดูคุณหมา
ไปตายเลย
หมา อ่ะคืออะไรวะ ไอ้อะไรอ่ะกูรู้แล้ว เออคืออันนั้นแน่เลยไอ้
ลาซานญ่า
ราชันยาราชันยา
คืออะไรมันคืออาหารเหรอ
ราชันลาสัญญา
เสือร้องไห้
เอ้ยเสือเอ้ยเสือร้องไห้จริงๆด้วย
เสือร้องไห้เป็นยังไงกูยังไม่เคยกินเลยเนี่ย
ถูกถูก ถูกเลยเสือร้องไห้
เนี่ย เนี่ยดูดิเสือร้องไห้เป็นยังไง
เสือร้องไห้
What the fuck
<laughs>
มันคือยังไงวะเสือร้องไห้
เสือพ่อไงร้องได้
อะไรเป็ด คืออะไร
อ๋อ
เป็ดกับกาบ
กิ่ง
อ๋อลาบเป็ด
กิปักกิ่ง
เป็ดปักกิ่ง
เป็ดเป็ดปักกิ่ง
ปักกิ่ง
อุ้ย
ครบแล้วครับ
เอาทุกคน
อ่านคนละ
นะครับ ได้กันกี่คะแนน
เนี่ยคลิปนี้ก็แปดนาทีแล้วเนี่ย
แล้วแชร์ลง
ปกติไม่ถึงแปดนาทีด้วยนะ
เออเออ
คนที่ร่วมสนุก
มา